เหลืองกรอบน่ากลิ่นมากครับ
อะไรเนี่ยโอ้ยมันจะอลังการขนาดนี้ ว้าว
ณทางลงไอ้นี่นะครับ ทางลงจากดอยอินทนนท์นะครับ
อืม
เราเจอทะเลหมอก โอ้โห แฟนคลับมันตราพาเพลินฟิลฟินมากนะครับเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหทะเลหมอกสวยงามมากครับ เราอยู่บนทะเลหมอกเลยครับ
คุณผู้ชมคะนี่เราจะลังไป ที่ ที่
ป่าปงเปียง
ป่าปงเปียงนะคะหนูมาตาหลับจนจำไม่ได้แล้วค่ะ หลับปุ้ยสนิทปั๊บหลับปุ้ยสนิทปั๊บเลยค่ะ
เลี้ยวซ้าย
พี่ครับ ป่าปงเปียงเข้าไปนี่ป่ะ เข้าไปนี่ใช่ไหมฮะ
เออ
ขอบคุณครับ นี่ไงเนี่ย ป่า
นาขั้นบันไดป่าปงเปียงโอเคปะ
เรากำลังจะขึ้นสะพานวัดใจนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ซึ่งมันมีหลุมอยู่กลางสะพานด้วยนะครับ
แม่เราเสียวมากเลย
หนูไม่เสียวค่ะ เพราะว่าซิตี้ไปทางไหนได้แล้วค่ะ ซิตี้มาก่อนหนูแล้วเขาพาแม่กลับมาไปเที่ยวทุกที่แปลว่าเขาก็ต้องพาหนูกับเจไปได้ค่ะ
อืมพูดจาน่ารักจังเลยค่ะ
กลัวกลัว
สะพานวัดใจมาก มีหลุมตรงกลางด้วย
เปียงนา
อันนี้ก็เป็นที่พักโฮมสเตย์ในป่าปงเปียงนะครับ ก็ใครสนใจจะมาพักก็
โทษนะคะที่พักในนี้มันคืนเท่าไหร่อะคะ
อ๋อช่วงนี้ปิดค่ะ
อ๋อช่วงนี้ปิดใช่ไหมคะ
ปกติเท่าไหร่
ถ้าเป็นช่วงสิงหากันยาก็จะอยู่ที่คนละห้าร้อยอาหารสองมื้อ
อ๋อค่ะ
เป็นโฮมสเตย์
อ๋อก็จะเปิดช่วงสิงหากันยาเหรอคะ
ค่ะช่วงดำนาค่ะ
โอเค อ๋อค่ะค่ะ
มิถุนากรกฎาเป็นต้นไป
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ก็ที่นี่เขาจะเปิดรับนักท่องเที่ยวช่วง อะไรนะคะ
ช่วงดำนา
ช่วงดำนาค่ะ มิ
ช่วงอ่าอะไรนะกรกฎาสิงหากันยา
มิถุ มิถุนาสิงหากันยาค่ะ
อ่า
ก็ที่พักก็คืนละห้าร้อยนะคะ พร้อมอาหารค่ะ
คนละ
หัวละหัวละห้าร้อยค่ะ
พร้อมอาหารเช้านะครับ
พร้อมอาหารเช้าอาหารสองมื้อค่ะ
สองมื้อเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น โอเคไป เดี๋ยวเราไปหาที่พักที่
เดี๋ยวจะให้ดูดู
ดูบรรยากาศค่ะ
ดูบรรยากาศห้องพักโฮมสเตย์นะครับ นู่นนะฮะทางซ้ายมือเราครับ
จะเห็นเป็นทิว จะเห็นวิวพาโนรามาเลยค่ะคุณผู้ชม
นั่นนะฮะ
นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ
นั่นก็คือที่พักนะครับเป็นเป็นเป็นประเภทโฮมสเตย์ครับ
อืมฮึค่ะ
คิดเป็นรายหัว พร้อมอาหารให้สองมื้อครับ
อือฮึ ค่ะ ถ้ามาจากทางเชียงใหม่นี่ทางก็จะสะดวก
ก็จะลาดยาง
ลาดยางตลอดค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะกลับไปหาที่นอนที่ ดอยอินทนนท์กันนะคะ
เพราะเขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ เออเดี๋ยวเราไป หาที่กางเต็นท์กันค่ะคุณผู้ชม ยังมีเวลาค่ะ ยังไม่มืด ไปกันเลยค่ะ
งอ
อันนี้ทำอะไรคะป้าหมี
อันนี้ป้าจะทำมาม่ามาม่าครับนะครับแต่ว่า
<laughs>
เราจะใส่ทั้งหมูเด้งนะครับเรามีไข่ต้มมีหมูเด้งแล้วที่สำคัญเรามีผักด้วยครับเดี๋ยวเราใส่กะหล่ำปี
นี่
ไหนอยู่ไหนคะกะหล่ำปีอยู่ไหนคะ
ลงไปด้วย กะหล่ำปีนี้ค่ะ
จะใส่เข้าไปในมาม่าครับเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่อย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะบอกอะไรให้นะคะ คือหนูจะกินเอ่อรสไหนรู้ไหมคะ
รถไหนคะ
รถที่แย่งแม่มาค่ะ <laughs> อ๋
นี่ค่ะ กินไปแล้ว
เอาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอคะ
อ
อยากอยากกินนี้อ่ะ หนูไม่ชอบมาม่าไอ้นี้
ยังไม่ชอบหมูสับ
คือเสบียงของเรา
แม่หนูใส่เลยใช่ไหมคะ
มาของมันตามันตากินก่อนคนแรกเลยไหม
นี่ของหนูอยู่นี่
แม่จะหั่นผักค่ะทุกคน เออ
อ่ะแล้วทำไมไม่ไม่ไม่โรยนั่นเหรอคะ
ยังไม่ได้โรยค่ะ
แล้ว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 ป้าจะทำไงต่อล่ะลูกมันก็ล้นนะดีนั่นไงกูว่าแล้วไง
อุ้ยอุ้ย
กูพูดไม่ทันคาดครับ
ปิดแก๊สกันสิคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องปิดแก๊สสัก
เดี๋ยวเจ๊ใหม่ไปช่วยป้าโรยก่อนนะคะ ใส่เครื่องปรุง
ช่วยกันค่ะ อุตสาหกรรมในครัวเรือน
<laughs>
แม่พูดดีๆหน่อยค่ะ พูดให้สุภาพสุภาพ
อุตสาหกรรมในครัวเรือนไม่สุภาพยังไงคะหนูมันตา
หนูไม่รู้คำนี้ว่าอะไร
ก็เลยเดาเอาไม่
อืม
ไปทำอะไรคะ
ไก่ทอดนะครับ
ไก่ทอดค่ะ สูตรปะหมี่
อืม
อร่อยเด็ดกว่าสูตรไหนๆ ไหนคะ เด็กน้อยกินอะไรคะ
บามาค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ ไม่เผ็ดด้วย ไม่เผ็ดด้วยเหรอคะ
แต่ใส่เครื่องปรุงแต่ไม่เผ็ดนะคะ
อืม
ระหว่างทอดไก่นะครับจะ
ค่ะ ใส่อะไรใส่หมูเด้ง
เดี๋ยวเราจะ
ขอโชว์หน่อยค่ะ อุปกรณ์เต็นท์เราอันมาชิ้นใหม่ของเรา เปิดซิงสำหรับทริปนี้ <laughs> เตาย่างของแม่เอ๋
ลำบากลำบน
<laughs> ไม่ค่ะสะดวกค่ะ เอามาใกล้ๆไกลๆถังแก๊สไหมคะ มาทางนี้ไหมคะ นี่ค่ะ
อุ้ยเคยมีเส้นอีกเหรอมาม่า
เราก็จะย่างย่างอะไรคะย่างหมูไปด้วยค่ะ
ย่างหมู
ในระหว่างนี้หนูมันตาก็จะกินรอนะคะ
ค่ะไงคะ
อร่อยค่ะรสรสนี้คือรสเดี๋ยวขอตัวไป
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะก็จะเขียนตรงนี้ค่ะต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ตรงนี้คือกุ้งนะคะ
ไหนหมดยังคะ
คือมาม่าค่ะหนูมาตากินมาม่าเหลือเท่านี้ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะอ่ากินต่อ
แล้วหนูมาตาก็ใส่ผงไปนิดนึงค่ะ
โอเค กินให้หมดค่ะ
ใส่ไปครึ่งถุงค่ะ
เก่งมาก ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม อืมค่ะ ปลื้มมากอ่ะกินให้หมดค่ะ
เราจะเอาไก่ลงแล้วหนึ่งสอง
น้ำมันเยอะเกิน
แม่คะหนูจะใส่หมูเลยนะคะ คุณผู้ชม
เดี๋ยวเราขออนุญาตพักไว้ก่อนนะครับ เพราะรู้สึกว่าน้ำมันจะร้อนมาก เหลืองกรอบน่ากินมากครับ นี่คือไก่กรอบนะครับ
ตอนนี้เวลาหกโมง หกโมงเช้า ใช่ไหมคะหนูมันตา
Yes sir.
เออเรากำลังไปไหนกันคะ กำลังจะขึ้นไปบนดอย
ไปที่ที่หนาวที่สุดเลยอะ
ที่ที่หนาวที่สุดเลย นี่เราจะไปขึ้นดอยกันค่ะ คุณผู้ชมดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์
<laughs> ในขณะที่คนอื่นเขากำลังหลับอยู่นะคะ เต็นท์อื่นนี่ยังหลับสบาย
แต่มีอยู่คนเดียวที่ต้องขับรถ
อืมก็คือป้า นี่ค่ะ บรรยากาศลานกลางเต็นท์ดอยอินทนนท์ เราจะไปหารถขึ้นดอยกันนะคะ ต้องไปตรงหน้าอุทยานที่ทำการอุทยานนะคะ คุณผู้ชม ดูว่าจะมีรถให้ขึ้นดอยไหม ไปเราไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงชั้นที่หนึ่งที่จะต่อรถกันขึ้นดอยอะค่ะคุณผู้ชม ก็เราจะจอดรถตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรถโดยสารรถสองแถวค่ะ คนละยี่สิบบาทค่ะคุณผู้ชม ก็ กลับไป เนี่ยค่ะ ที่สองแถวเขาต่อแถวเราต้องไปขึ้นคันหน้าสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปได้ถึง
ถึงยอดดอยเลยเด้อ
เขาแวะให้เราใช่ปะ
อือฮึแล้วค่ะ กำลังขึ้นไปจุดสูงสุดค่ะคุณผู้ชม อืมนั่งรถสอง
ตอนนี้มันตราพาเพลินก็กำลังจะพาขึ้นไปจุดสูงสุดแดนสยามนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปเรานะครับ
อันนี้หกโมงครึ่ง ขึ้นมาเช้าเพราะว่า
ณเวลานี้หกโมงครึ่งนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
จริงเราต้องขึ้นมาเร็วกว่านี้ค่ะ แต่เรา ลุกจากที่นอนไม่ไหว ไปเดี๋ยวไปเที่ยวบนดอยค่ะไปดูบนดอยกันบรรยากาศ สูงสุดแดนสยามค่ะ เดี๋ยวเราไปที่พัสถูปกันนะคะ
ขึ้นไปข้างบนนี้มันมีอะไรนะ
ไปพัสถูปมีพัสถูป
จะขึ้นปะ
แล้วต่อป๋า
สิบเอ็ดองศาเอง
เราไปเติมพลังก่อนไหม
อะไรนะ
ไปเติมพลังก่อนไหมเนี่ย เข้าไปทางในน่ะ
ไปถ่ายรูปกันไหม
ไปดูวิวก่อนไหมลูก ไป เท่าไหร่คะตอนนี้ สิบเอ็ดองศา สิบเอ็ดองศาค่ะคุณผู้ชม จะมีป้ายไฟบอกอยู่ เอาไม่ไปดูวิวเหรอฮะ
ก็เพราะว่าคนยังไม่เยอะนะไปถ่ายรูปก่อน
ไปอ่าไป
เออเออ
ณจุดสูงสุดนี้นะครับ
อืม
ก็เราจะเห็นทะเลหมอกอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ
ทะเลหมอก เห็นยอดเขาโผล่มาจากทะเลหมอก
ที่เราที่เราเห็นเป็นสีเทาๆนั่นคือหมอกทั้งหมดนะฮะ
เขาเขา อืม
ตัดกับเส้นขอบฟ้านะครับ
อืม สวยมากเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น สีท้องฟ้าสวยมากเลย นี่มีของขายด้วยค่ะ โจ๊ก ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดอยู่ด้านในนะคะ มีข้าวผัด มีซาลาเปา กาแฟอยู่ข้างในค่ะ เป็นของหน่วยทหารก็ขาย
เอาอะไรกินอะไรดีครับ มันตา มันตาทานอะไรลูก
นี่ มีไข่ด้วยอ่ะ
ไข่เจียวก็มีไหนเอาไหม จะกินกับหมูไหมโอ้ต้องกินที่นี่นี่ว่า
เอาไหม
ถ้าจะเอาต้องไปต่อแถวนะคะ
อืม นี่เขามีแบบสำเร็จรูปด้วยนะ แล้วคงบริการอุ่นให้อ่ะ
อ๋อเฟสมาก
หรือว่าเราต้องสั่งนั่นไงเนี่ย
โอ้มาอย่างนี้กินของสดดีกว่า
อืม โอเค ไปต่อคิว
อยู่ที่ไหนกันคะ
เหนื่อยค่ะ พูดไม่ไหว
นู่นนะครับ
หอบอยู่
จุดสูงสุดแดนสยามดอยอินทนนท์นะครับ ขณะนี้เวลาเจ็ด เจ็ดโมงเช้านะครับ อืม
ตื่นตั้งแต่หกโมงใช่ไหมคะ
ฮะ
เราตื่นตั้งแต่ตีห้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ลงไปที่พระธาตุกันนะคะ ที่เข้าทางนี้ค่ะเลี้ยวขวา ลงมานิดเดียวค่ะคุณผู้ชม เลี้ยวเข้าไปสักการะพระธาตุกันค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ หลังจากลงจากยอดดอยอินทนนท์แล้ว เราก็แวะเข้าไปเที่ยวพระธาตุกันค่ะ แต่ช่วงนี้มีโควิดเราก็เลยจอดรถไม่ได้ค่ะ ก็เลยวนเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และเราจะกลับไปที่กางเต็นท์กันค่ะ ระหว่างทางเราเจอสิ่งนี้ค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรมันจะอลังการขนาดนี้ ว้าว
ณทางลงไอ้นี่นะครับ ทางลงจากดอยอินทนนท์นะครับ
อืม
เราเจอทะเลหมอก โอ้โห แฟนคลับมันตราพาเพลินฟิลฟินมากนะครับเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหทะเลหมอกสวยงามมากครับ เราอยู่บนทะเลหมอกเลยครับ ทางลงของดอยอินทนนท์นะครับ
แม่จ๋าถ่ายรูปให้หนูแล้วส่งให้หนูหน่อย
สวยมากสวยมากครับ
เดี๋ยวนะ
นอกจากทะเลหมอกแล้ว แล้วก็ได้เจอบรรยากาศนี้ค่ะ
อยู่ระดับเดียวกับเมฆแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ยที่เป็นหมอกหมอกนี่เห็นมันจะหมอกหมอกนี่คือเมฆ เราอยู่ระดับเดียวกับเมฆ
ตามท้องถนนเราก็จะรู้สึกได้ถึงหมอกนะฮะ
เย็นนะความเย็นเข้ามาเลย อากาศชื้นมัน เขาบอกให้ดูตามข้างทางอาจจะมีแม่คะนิ้งแต่เราคงจอดไม่ได้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่กางเต็นท์ของ อุทยานดอยอินทนนท์นะครับ
คุณผู้ชมคะ
นี่เป็นเต็นท์ของเรานะครับ อันนี้
คุณผู้ชมคะ
ว่าไงคะ
ที่นี่หนาวมากเลยค่ะ
อืมหนูมันตาไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยเหรอคะ
<laughs>
อืม
หนูว่าตาอยากโชว์ชุดเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะร่มรื่นห้องน้ำสะดวกสบายครับ ที่กว้างเอ่อที่กางเต็นท์ กว้างฮะ พื้นที่เยอะครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย ชอบตรงไหนก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ ชำระค่าค่าบริการแล้วก็เข้ามาเลือกกางเต็นท์ได้เลยนะครับ
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋
แล้วไปไหนกันต่อคะหนูมันตา
เราจะไปรีสอร์ทค่ะ
โรงแรมใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเจใหม่เขาอยากนอนโรงแรมค่ะ เจดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมคะเมื่อคืนวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรามี plan ว่าเดี๋ยวแบบวันนี้ถ้ามีเวลาก็คือเราจะแบบไปเดินเที่ยวเนาะแล้วก็ ทำอะไรต่อ
ที่มอน
ใช่แล้วก็ทำอะไรต่อนะพรุ่งนี้ไปคาเฟ่
ไปคาเฟ่มันเหมือนเจ้าหญิงมากเลยนะคะที่จะไม่อยากไป
ใช่ค่ะจะไม่หาไว้ สนุกไหมคะ
หนูมาตาได้วิ่งวิ่งไปถึง ได้วิ่งเล่น เหมือนอะไรนะก่อกองไฟอ่ะ อยากวิ่งอย่างเงี้ย ดูรู้สึกว่าปูสับร้อยหกสิบองศา
<laughs>
เป็นห่วง
อากาศเป็นไงบ้างคะหนูมันตา
หนาวเหน็บเบื่อที่บ้าน
แล้วชอบไหมคะ
ชอบหนูอยากไปญี่ปุ่นนะเอ๊ะพูดถึงอยากไปจีนอยากไปเจอหิมะ
เดี๋ยวรอหมดสถานการณ์โควิดเราอาจจะได้แบบไปนะคะ
แล้วน้องชิจี้จะไปไหวใช่ไหมอ่ะ
เอิ่มคงไม่ได้เอาน้องซิตี้ไปนะคะ
ทำไมอ่ะ
คงต้องนั่งเครื่องไปซิตี้ขับไปไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเนาะ
อ๋อโอเคอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักว่าเป็นยังไง เจะใหม่เซอร์ไพรส์หนูมันตาว่าห้องพักจะเป็นยังไง
เอ๊ะ
<laughs> โอเค
โอเค
นี่ก็เป็นบริเวณลานกางเต็นท์ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อคืนหนาวมากเลยค่ะ ต้นไม้นี่คือเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีต้นสน ร่มรื่น
ด้านซ้ายนี้เป็นเต็นท์ของทางอุทยานนะครับ ให้เช่า
ซ้ายนี้ เป็นเต็นท์ของทางอุทยานค่ะ ใครไม่ได้เตรียมตัวมาก็มาเช่าเต็นท์ของทางอุทยานได้ค่ะ
แต่เขามีอาหารให้กินไหมอะคะแม่
ไม่มีค่ะ ที่นี่มีที่จอดรถบ้านด้วยนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ลานจอดรถบ้านค่ะ ใครที่มีรถบ้านเอามาจอดที่นี่ได้นะคะ จอดตรงนี้ค่ะ รถบ้านสะดวกเยอะด้วย อยู่ตรง ใกล้ห้องน้ำพอดี จอดได้กี่คันคะ จอดได้หลายคันอยู่ค่ะคุณผู้ชม โอเค วันนี้เราก็ต้อง bye bye ดอยอินทนนท์แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะคะ คลิปต่อไปหนูมันตาจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ค่ะ ฝากติดตามหนูมันตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย